หนิง ปณิตาเฉลยเรื่องสามี แนนซัดสงสารหลานควรเกรงใจลูก เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสร้อนแรงขึ้นมาอีกครั้งระหว่างความสัมพันธ์ของจิน จรินทร์ ธรรมวัฒนะ และหนิง ปณิตา ธรรมวัฒนะ ที่ล่าสุดนั้นหนุ่มจินก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว ทางด้านแนนน้องสาวแท้ๆของหนิง ปณิตานั้นก็ได้โผล่เข้าไปคอมเมนต์ใน ไอ จี บอกว่า ทำไรควรเกรงใจลูกเนาะ ถึงไม่เกรงใจแม่ของลูกเป็นห่วงเธอนะ แต่ก็เป็นห่วงหลานมากกว่าสงสารนิรินทร์ และบอกว่าน่าจะสะกดคำว่าบาปไม่เป็นนะคะ ซึ่งต่อมาคนสนิทของหนิงและจินนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์สายพี่ที่สนามบินเห็นนะว่าไปกับใคร และบอกว่าต้องบอกเที่ยวบินด้วยไหม จะบอกให้ว่า ที จี อะไรนั่งตรงไหน และงานนี้หนิง ปณิตานั้นก็เข้ามาตอบคอมเมนต์เองเลยล่ะค่ะว่าเขาบังเอิญพี่จินไปทำงานกับหุ้นส่วนไปกันหลายคนด้วย ตั๋วเต็มไปกลับคนละไฟหมดเลย พาร์ทเนอร์เขาจองตั๋วให้ค่ะ ในวันที่เราแย่ที่สุดหนูรู้ว่าใครคือคนที่รักหนูและไม่เคยทิ้งกันเลยรักและศรัทธาหมดใจ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ